ก็สวัสดีครับทุกคน อยู่กับเกม Free Fire นะ วันนี้เราก็จะมาเล่นว่าเจอใครสักจุดบ้างนะ ฮะอะไรอะ อะไรกันเนี่ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยทุกคน ผมเจอใครซ้ำๆครับ ไม่เกี่ยวนะ ก็จะมา ทดสอบสังคม เกมนะ ทุกคนรอก่อนนะทุกคน มันอาจจะใช้เวลานานนะ ฝากกดไลค์กดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ แค่นั้น แหละนะทุกคน มาไปดูกัน ไปดูกันเลย เอ้า ทำไมเหลือสองคน ทำไมเหลือสองคนทุกคน โอ้ตายไปแล้วโอ้ ทำไมเหลือสองคนกัน เฮ้ยเหลือละ โปหรือเปล่า ถุยเอา ทุกทีค้างเอ้ยกดออกเกมเพื่อ ทุกคนผมกดออกเกมมา ตายเลยเข้ามาแป๊บเดียว ที่จริงมันก็ไม่ได้โหดอะไรหรอกครับดูชุดดิเฮ้ย ที่จริงมันก็ไม่ได้โหดหรอกนะ ครับทุก คน เอ้ย จะเล่นเพื่อ ผมเบื่อนะเฮ้ย ไม่เล่นละไม่เล่นงัดละ ทุกคน ผมเล่นงานไม่ได้โดนนะเฮ้ย ยิงหัวไม่โดนนะเฮ้ยทุกคน เอ้ย ผมไม่อยากผมยังจะต้อง โอเคไม่เตะ เตะ อุ้ยเจ๋งเลย มีแค่3คนเองเหรอครับ ได้อัดใหม่ไหมเนี่ยทุกคน เราจะมาทดสอบสังคมเกมต่างหากล่ะเฮ้ย แล้วไม่มีใครซ้ำศพแล้ว ผมขอซ้ำศพเพราะอะไรดิ จะหัวร้อนนะ เฮ้ย งัดเพื่อ ผมมางัดเพื่อ เนาะ งัดเพื่ออะไรวะ งัดเพื่ออะไรวะ ทุกคนนะครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยตั้งรอทัน เฮ้ยอ๋อยิงไม่โดนไหนยิงครับ ไม่สังคมเกมมันจะแบบ ผมมาทำ เกมแย่ขึ้นหรือเปล่าวะ ทุกคน คิดยังไงบ้างอ้ากูแตก อ้า ผมแตกทุกคน ชื่อขึ้นรัวๆเลยอ๋อก็ ครับทุกคนผม ก็ ว้าย กูแตกกูโดนอัดตัวแตก ผมจะโดนอัดตัวแตกไม่ใช่นะอ๋อกระโดดกระโดดอย่างไก่ คน ผมก็เล่นธรรมดาธรรมดาเลยนะเนี่ย เอ้ยไม่ตายอ่ะทุกคนเนอะ เสียงอะไรเสียงอะไรกัน เอ้าลืม ซับจบไม่ได้ ฮะ ทุกคน โอ้ยกูจะแตก ขอโทษแทนหยาบด้วยนะครับอ้า กูแตกกูแตกแน่กูแตกแน่กูแตก เอาแล้วทุกคน เฮ้ย ทุกคนไปห้องใหม่ดีกว่ามั้ง นะทุกคนไปห้องใหม่ดีกว่า ไปแล้ว ไปแล้วทุกคนเขาผมไม่เจอคนแล้วครับ ต้องอัด2 รอบมาทุกคน ใครเป็น ใครกดไลค์ให้ผม นะ ในคลิป แรกของผมอะในคลิปจุดจุด ก็ขอบคุณด้วยนะครับ และในคลิปนั้นมีคนดู40คนใช่ไหม ก็กดติดตามนะ ผมไม่เอาแชร์ ผมขอไลค์แล้วก็ติดตามอะแค่นั้นละ เอาไลค์แล้วก็ติดตาม นะทุกคนนะขอได้ไหม ผมอยากได้ไลค์แล้วก็ติดตาม แค่นี้ผมไม่เรื่องมากหรอก ทุกคน เอ้าปืนงัดหัวหายไปไหน ทุกคน ทำไมดูค้างวะ งงนะ งงนะงงนะงงนะอุ้ย ทุกคน ผมอาจจะเดินเหมือนไก่เท่าไหร่นะทุกคนผมช่วงนี้ผม ผม1-1กับพี่อ่ะเฮ้ย1-1กับพี่แมนยูอ่ะก็แพ้อ่ะเฮ้ย ทุกคน เอา ค้าง ค้าง เฉยเลยทุกคน ค้างอ่ะทุกคน ค้างหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึง อะไร เสีย ทุกคนเอาไว้ตอนนี้ โอเค ค่อยคีไฮโล ไฮไลท์อ้าว เฮ้ย กูแตกแน่เอา ทุกคน ทุกคน ทุกคนคิดว่ามันจะสายเติมสายฟรี หรือว่าได้แค่มา9เพชรเท่านั้นอ้ายเล่นงานอีกแล้วตู วงการไฮไลท์ วงการไฮไลท์ ทุกคนผมกดลิงก์ไม่ติดอ่ะเฮ้ยเน็ต ทุกคน เน็ตเหรอครับทุกคน ผม ไอยูเคงัดแบบนี้ก็ได้ งัดขึ้น ทุยเอาไอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา องค์การไฮไลท์ ทุกคนกระโดดออกหน้าต่างไปก่อน วิ่งละเด้อ ผมอาจจะไม่ดังเหมือนคนอื่นนะครับเฮ้ยโดนยิงหัวละ หัว โอ้ยใครแอดมาวะวู้ ไม่รับเว้ย ไม่รับด้วย ใครแอดมา เฮ้ยโอ้โห แตกโดนผู้เล่นใหม่ยิง เดี๋ยว ก็ไก่เฮ้ยแตกโดนผู้เล่น โดนอัดตัวอยากอัดหัวอยากอัดตัว โดนอัดหัว โดนอัดหัวก็โดนแล้วไง ทุกคนคลิปนี้ยาวไหมครับ ไหนเราลองมาทดสอบ โชว์แก้แค้นทุกคนตอนนี้อัดไปละ ว่ามันจะหัวร้อนแค่ไหนนะทุกคน อัดคลิปด้วย มันตาย ว่ามันจะหัวร้อนแค่ไหนนะ แล้ว ผมก็ไม่ได้ตั้งใจทำนะทุกคนนะ ทดสอบ อะไรเฮ้ย ก็จะหาให้ได้นะ อ้าวเฮ้ยอ๋อ เน็ตไอ้หลักดักดักเลยทุกคน มันดูแหลกมากเลย ครับทุกคนผมดูไม่ผิวเลย โอ้หัว เอ้ย อ๋อทุกคนเน็ตด่าเฮ้ย คนครับ ผมสู้ไม่ได้อะเฮ้ยผมสู้ไม่ได้เพราะเน็ต เน็ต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  ทุกคน ทุกคน ผมเอาจริงละเฮ้ย เอาจริง อ๋อไอ้ ร้านผม ไก่ รับเพื่อ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิง โอ๊ย เฮ้ย โอ้กูเจ็บละกูตายไปแล้ว เฮ้ย ชนะได้ไงวะอัดตัว เฮ้ยมันอัดตัวคือคนผมสู้ไม่ได้ หัว เอาจริงละเฮ้ย เอาจริงละหัว หัว เอาจริงละ โทษ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ล้านอ่ะเฮ้ย ไก่ ล้อเล่น ผมหัวร้อนเฮ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้า เฮ้ยป้าป้า คน ทุกคนแล้วผมจะสู้ได้ไหมอ่ะ เอ้าไอ้ทุกคนครับมันตายอ่ะเฮ้ยโอ้เลือดเหลือสี่ ผมหัวร้อนละเฮ้ย หัวร้อนเลยตอนนี้เฮ้ย โอ๊ยเออ ทุกคน ปัง ปังปังปัง ปังทุกคน เอาเน็ต ทุกคน กูแตก โอ้ ใครไอ้บอยโอ้ เยอะให้กันอีก เนี่ยเขาเรียก Free Fire ฮัลโหล ฮัลโหล เอาไอ้โง่ ไอ้สารเลว คน เน็ตกูก็ไม่ ไอ้ห่า ใช้ปืนไฟ ไอ้ เจอ เจอ โอ้โห งัดหัวแต่โดนตัว มันก็ไม่ อ้าว ไอ้ควายเอ้ย อ้าว ก่อน ผมขอปิดเสียง ทุกคน ผมขอปิดเสียง โอ้ เล่นกากยังใช้ปืนโกง ดูสภาพมันดิ เนี่ย เกราะผมแตกแล้ว ดูสภาพ โอ้ย กูปิดเสียงก่อน ผมปิดเสียงละ เฮ้ย โอ้ ทุกคน เอ๊ะ อ้าว ตัวการอยู่นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ ปัง หัวเราะละ อุ้ย แหลกอะ เฮ้ย ทุกคน ผมโดนวงการไก่ทุย มัน ทุกคนครับ ผมไม่อยากโดนผู้เล่นใหม่อะ เฮ้ย มันเป็นผู้เล่นสมัยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ผู้เล่นสมัยใหม่แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย มันกากทุกคน ผม มันคิดว่า อุ้ย ทุกคน เก็บนี้เอาไว้แค่นี้พอมั้งครับทุกคน แค่นี้ ทุกคน แค่นี้ปาละ โอเค ปา ไอ้ จุกกรู อ่ะ จุก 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 โอเค ไปละ